เอาละค่ะ และนี่ก็เป็น สภาพนะคะ หลังจากที่เราจัดการทุกสิ่งอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เช็ค หน้าต่างนะคะ ประตูล็อกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ทุกอย่างมั่นใจว่าจะไม่มีอะไรที่มัน สามารถที่จะแบบ ขยับเขยื้อนแตกหักได้นะคะ ก็คือ เวลารถเคลื่อนไปแล้วเนี่ย มันจะ move ทุกอย่างเลยนะ ก็ make sure ว่ามัน secure นะคะ อันนี้ก็ สภาพใต้โต๊ะ ล็อกทุกอย่างนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในห้องซักผ้าแล้วนะคะ ก่อนเดินทางทุกครั้งนะคะ แอนกับฮาซานจะต้องทำความสะอาดนะคะ พวกผ้าปูที่นอนปลอกหมอนนะคะ แล้วก็เสื้อผ้านะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางออกทริปเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า RV Park ที่เราจะไปข้างหน้าเนี่ยเขามี facility อะไรบ้าง หมายถึงว่าเขาจะมีเครื่องซักผ้าให้เราไหมนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะจอดนานแค่ไหน ดังนั้นนะคะ ควรจะต้องทำความสะอาดทุกสิ่งอย่างให้เรียบร้อยนะคะ เผื่อไว้ว่าเราจะต้องไปอยู่ในที่ทุรกันดารนะคะ โอเคค่ะ ซักผ้ากันค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลาทำอาหารแล้วค่ะ อันมีเนื้อนะคะ เหลืออยู่ในช่องฟรีซเยอะนะคะ ก็เลยจะต้องเอามาปรุงให้สุกนะคะ เพราะว่าตอนที่เราเดินทางเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้ตู้เย็นได้นะคะ ดังนั้นตู้เย็นก็จะไม่มีไฟ แอนก็ต้องเคลียร์พวกของแช่แข็งทุกสิ่งอย่างนะคะ เอามาปรุงให้สุก ไม่งั้นเราจะต้องทิ้งเนาะ ก็เดี๋ยวทำกับข้าวกันค่ะ
Noise that it was making.
ตอนนี้ฮาซานกำลังซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่น นะคะ
So I get out the rest of the way by hand.
เวลาเราใช้น้ำอุ่นตอนนี้มันมีเสีย
There is a gasket on here.
งดังอ
Buy your kit, make sure it comes with a new gasket.
ีดอย่างเงี้ย ดู YouTube ไปนะคะ ซ่อม
I think it's I need maybe give me paper towels I might need to get.
You can see the lime buildup on that, and there was a lot that came out on the side too.
และนี่นะคะก็เป็นสาเหตุของการที่ทำให้เครื่องทำน้ำร้อนของเรานะคะ มีเสียงเพราะว่าไอ้ขี้ตะกอนเนี่ยค่ะ มันไปอุดตันนะคะ และนี่นะคะก็เป็นตัวแท่งที่ฮีทความร้อนนะคะ ในเครื่องทำน้ำร้อนของเรา ดูความสกปรกแล้วก็มีขี้ตะกอนติดนะคะทำให้เครื่องทำความร้อนของเราอ่ะมันมีเสียงดังนะคะ ดังนั้นเราก็เอาตัวนี้เปลี่ยนซื้ออันใหม่นะคะ เปลี่ยนเสียบเข้าไปละ หวังว่ามันจะช่วยได้อันนี้เป็นผงที่ clean toilet นะคะ ก็คือก่อนที่เราเดินทางเราจะต้องหย่อนลงไป1ชิ้นนะคะ แล้วก็แอนเทน้ำไปแล้ว1แกลลอน อันนี้มันจะทำให้เหมือนฆ่าพวกจุลินทรีย์อะไรพวกนี้นะคะ พวกอุจจาระอะไรของเสียอะไรพวกนี้ นี่คือสิ่งที่ต้องทำก่อนเดินทางนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ เราก็ต้อง เก็บของทุกอย่างนะคะ ที่เราตั้งเอาไว้ข้างนอก แล้วก็ make sure ว่า มันอยู่ในกล่องในอะไรของมันนะ เวลาขับรถเวลามันโยกอะไรเงี้ยค่ะ จะได้ไม่พัง เนี่ยเดี๋ยวพวกสบู่ยาสระผมอะไรพวกนี้ก็ต้องเก็บหมดนะคะ ต้องล็อกไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวเวลาที่รถเคลื่อน ทีวีเราจะ ของเรามันแบบ สวิงไปมาได้เนาะ
Yeah, bungee cord.
Bungee cord มาล็อกไว้นะคะ เราตอกตะปูเอาไว้อย่างนี้ เพื่อที่ว่าเราจะได้ คล้องอันนี้ได้ ตอนนี้เราก็จัดของใกล้เสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง เดี๋ยวแอนจะ จัดเตียงอะไรเรียบร้อย แล้วก็แอนเอาฮาซานเอาพัดลมนะคะ เป็นพัดลม ตั้ง ไม่รู้เพื่อนๆเห็นเปล่าพัดลมตั้ง เราซ่อนเอาไว้บนนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลิ้งนะคะ ล็อกเอาไว้ แล้วก็ห้ามลืมนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องเอาม่านมู่ลี่เนี่ยค่ะ ขึ้นให้สุด ไม่งั้นพอรถวิ่งอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ มันจะอย่างนี้เลย โยกไปมา เนี่ยมันจะพังนะคะ ล็อกเลย ทุกอย่างต้องสีเขียวล็อก เดี๋ยว move everything here trash แล้วก็อันนี้เป็นพวก ขนมนะคะ เดี๋ยวเราไปไว้ในรถ Do you want it in here too?
You put that in the car? Put that in the car.
But stuff is the last thing is the thing from the refrigerator. โอเค ตอนนี้เราก็ฟิตทุกอย่างเข้าที่แล้วนะคะ
All right, you ready?
ค่อนข้างที่จะแน่นแล้วนะ น่าจะโอเคแล้วค่ะ เหลือแค่ของในตู้เย็นนะคะ ที่เราต้องจัด แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ก่อนเราเดินทางนะคะ ต้องปิดไฟให้หมดนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้แอนก็ออกมาจาก RV Park แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เห็นบรรยากาศการที่ก่อนที่เราจะต้องย้ายบ้านนะย้ายสถานที่เนี่ยมันก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ จะต้องทำอะไรหลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดเช็คเรื่องความปลอดภัยต่างๆนะคะ อย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราอะจอดนิ่งอยู่มา 4 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้เดินทางไม่ได้ขับรถบ้านนี้ของเราเนี่ยไปไหนเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราย้ายทีก็จะมีความแบบ หลาย ๆ อารมณ์อยู่ในนั้นนะคะ ทั้งความแบบดีใจตื่นเต้นที่จะได้ไปเจอที่ใหม่ แล้วก็จะเป็นเรื่องของความกังวลว่าเอ๊ะมันทุกสิ่งอย่างมันจะโอเคไหมมันจะมีอะไรผิดพลาดไหมเราลืมตรงไหนหรือเปล่า มันก็จะมีหลาย ๆ อย่างเนาะความกังวลความอะไรอย่างงี้ แต่ว่าส่วนเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับรถอย่างเงี้ยค่ะฮาซานก็จะเป็นคนคอยเช็คเนาะแอนจะคอยดูเรื่องของแบบภายในบ้านอะไรพวกเนี้ยค่ะว่าแบบ การที่เราจะย้ายทีต้องทำความสะอาดเก็บแพ็คของจัดยังไงนะคะ ให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนที่เราจะย้ายแบบ เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะเวลารถที่มันเคลื่อนอะนะคะ ต้องมั่นใจมากๆเลยว่าของข้างในเราเนี่ยมัน secure ก็คือมันแพ็คแน่นนะคะ แล้วก็ไม่ลืมอะไรเนาะไม่งั้นมันก็อาจจะเกิดความเสียหายได้นะคะ เอาละค่ะก็ เดี๋ยวเพื่อนๆตามมาดูนะคะ คืนนี้ plan เนี่ยอาจจะต้อง ขับประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าที่ที่เราจะไปทั้งหมดเนี่ยเราต้องเดินทางประมาณ 9 ชั่วโมง แล้วก็ตอนนี้มันก็ปาเข้าไปจะ 6 โมงเย็นแล้วนะคะ เพราะว่าฮาซานต้องเดินทางหลังจากที่เขาเสร็จงานเนาะหมายถึงทำงานเขาจะทำงานตอนกลางวัน แล้วก็เราก็จะเดินทางตอนเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่า ฮาซานจะขับรถได้ไหวกี่ชั่วโมงนะคะ อาจจะประมาณ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ดังนั้นเราอาจจะต้องไปจอดแวะพักนอน ที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นที่ไหน ไม่รู้ว่าจะเป็นตาม Walmart หรือเปล่า Walmart เขาก็จะมีที่ให้เราจอดรถบ้านก็คือ Walmart จะคล้ายๆกับ ซูเปอร์มาร์เก็ต ใหญ่ๆของอเมริกานะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีลานจอดรถที่ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ แล้วเขาจะอนุญาตให้รถ RV เนี่ยไปจอดได้ แอนก็ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราจอด Walmart หรือว่าเราอาจจะจอดตรง Rest Stop นะคะ ก็จะเป็นพวกเหมือนที่จอดพัก รถของพวกรถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเอารถบ้านของเราอะไปจอดที่นั่นได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวตามมาดูแล้วกันนะคะ ว่าคืนนี้เราจะนอนที่ไหนยังไงเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
Oh man, this is like a one-way bridge. Look at this. Oh man. I hope, did we come the wrong way?
Oh my God, baby.
Oh,
Can we make it? Yeah, but the road is so narrow. You think we fit?